วันนี้ก็เข้าใหม่กันอีกคันหนึ่งนะครับสำหรับ Volvo นะครับ XC40 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว R-Design นะครับ เป็นตัวท็อปของ Volvo แล้วนะครับ ตัวนี้ครับผม คันนี้ครับรถสีเดิมทั้งคันเลยนะครับ ไม่เคยทำสีเลยนะครับ แม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะครับ ต้องบอกเลยครับว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะครับ เป็นตัวรถเป็นสีขาวนะครับ ตัวหลังคาเป็นสีดำนะครับทำให้เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัว T5 นะครับ R-Design นะครับ ตัวนี้ครับเป็นชุดแต่งของเขานะครับ สวยงามมากครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านในกันนะครับ ตัว R-Design นะครับ เป็นเบาะที่ให้มาจะเป็นเบาะหนังนะครับ ผสมกับ Alcantara นี่คือเป็นรถสดๆเลยนะครับ ที่เพิ่งจะ ตกลงการซื้อขายกับลูกค้านะครับ เพิ่งจะเรียบร้อยเลยนะครับไปขออนุญาตลูกค้ามาถ่ายคลิปวิดีโอนิดนึงนะครับ โอ้โหนะครับ สวยๆเลยครับคันนี้ใหม่มากครับ เลขไมล์60,000กว่าโลครับ เลขไมล์60,000กว่าโลนะครับ สวยมากครับ สวยงามมาก ดูแลดีครับคันนี้ดูแลดีเลยนะครับ เครื่องเสียง Harman Kardon นะครับ มาชมเบาะหลังกันครับโอ้โหเบาะหลังใหม่มาก คันนี้ขอทำสปาร์ค3วันนะครับ ขอทำสปา3วันนะครับคันนี้ เดี๋ยวมาดูเบาะ คนนั่งด้าน ข้างกันนะครับ สวยขนาดไหนโอ้ ดูครับ สวยมากครับคันนี้ต้องบอกเลยครับ สวยจริงๆครับคอนโซลกลางไม่มีรอยครับ ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก ต้องบอกคำนี้เลยครับได้เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันต่อ นี่ครับ แบบนี้ครับเป็นรถมาตรฐานที่เราจะซื้อเข้ามานะครับรถเราต้องสวยแบบนี้ครับ นี่ครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ น็อตไม่มีขยับตัวถังเดิมๆซอกเดิมๆนะครับ สวยๆมากๆเลยนะครับ ครับผม รถที่เราซื้อมาเนี่ยแต่ละคันเนี่ยคือจะไม่มีอุบัติเหตุนะครับ ต้องผ่านการดูตรวจสอบวัดสีนะครับ ดูประวัตินะครับ ก่อนที่เราจะซื้อมาทุกคันนะครับ ครับผมแบบนี้ครับ ก็ ครับเราก็จะมีเครื่องตรวจสอบนะครับ ถ้าใครนะครับท่านไหน นะครับ มั่นใจใน TNpremiumcar นะครับทักหาเราได้เลยครับคันนี้สวยจริงๆครับ ต้องบอกเลยครับว่ามาตรฐานดูรถนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ TNpremiumcar เราการันตีให้ครับ